ไม่มี มันก็ยังงงๆอึดอัดกันไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านพูดเถอะ ว่าท่านจะไม่อุทธรณ์นะครับ ขอร้อง แล้วเราจะได้เดินหน้าสู่สนามสว ตามแนวคำวินิจฉัยศาลปกครอง แบบที่มันควรจะเป็นด้วยกันนะครับ ทุกท่านครับ กกต.พยายามแสดงความขยันซึ่งเป็นเรื่องที่ดี คือเขาบอกว่าภายในคืนนี้ 4 ทุ่ม จะประกาศรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ใครยังไม่มีก็โหลดนะครับ ผมโหลดมาแล้ว นั่ง refresh ทั้งวันเลยยังไม่มานะครับ แต่ว่ารายชื่ออันนี้เป็นรายชื่อที่ ยังไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับกกต.มีเวลาอีก 5 วันที่จะเอารายชื่อทั้งหมดไปตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วไม่เกินวันที่ 29 ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีเวลา 3 วัน ถ้าใครไม่มีรายชื่อในวันที่ 29 ก็ค่อยไปรอคัดค้านนะครับ แต่เชื่อว่าของคืนนี้เนี่ยคือครบใครสมัครมีรายชื่อหมด ส่วน 29 เนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติแล้วอาจจะหายไปบ้าง ก็ค่อยไปสู้กันภายใน 3 วันหลังวันที่ 29 นะครับ กระบวนการยังมีเยอะมาก ทุกท่านครับ ดูจำนวนผู้สมัครแล้วน่าเศร้าใจเล็กน้อยที่ไม่เยอะ ดูสถิติที่ประกาศออกมาแล้ว หลายอำเภอเลขตัวเดียวหมดเลย ทุกกลุ่มเลขตัวเดียวหมดเลย พี่ๆเกินครึ่งที่สมัครรอบนี้ อาจจะไม่ได้กาบัตรสีชมพู อาจจะไม่ได้เลือกกันเองในรอบแรก เพราะผู้สมัครไม่ถึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็พาสไปรอบต่อไปนะครับ แต่พอรอบต่อไปนี้ ถ้าพี่ๆศึกษาไม่ทันว่า แล้วตอนไปไขว้กับกลุ่มอื่นนะ ไอ้คนกลุ่มอื่นมันเป็นใคร ถ้าพี่ๆไม่กาเลย ไม่เลือกเลยเนี่ย กระบวนการมันไปไม่ได้ <laughs> นะครับ คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือกลุ่มหนึ่ง2คน กลุ่มหนึ่ง3คน กลุ่มหนึ่ง3คน กลุ่มหนึ่ง1คน อำเภอหนึ่งมีแค่ 5-6 กลุ่มนะครับ แล้วถ้าพี่ไม่รู้จักกลุ่มอื่นเลย พอพี่ไปเลือกไขว้ พี่ไม่เลือกไม่ออกเสียงเลย มันจะไม่มีใครเข้าเลยนะ จังหวัดมันจะไม่เหลือใครนะครับ แล้วประเทศเนี่ยจะกลายเป็นเหลือแต่คนที่จัดตั้งมาแล้วได้คะแนนแน่ๆ นี่คือสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นผมขอร้องว่า ขอให้งานพี่ๆเพิ่มอีกแล้ว ตอนเลือกไขว้พี่ต้องเลือก บ้าง คือถ้าพี่ศึกษาแล้วว่าคนอื่นที่พี่ได้เลือกเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไม่ควรจะเป็นสวพี่ไม่เลือกได้ แต่ถ้าพี่ไม่ศึกษาแล้วพี่ไม่เลือก เพราะไม่มั่นใจอ่ะ สุดท้ายกระบวนการมันจะไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆทุกท่านเลยมีงานเพิ่ม ที่ต้องทำกันบ้าง ว่าพี่จะได้เลือกใครบ้าง และ ข้อมูลว่าพี่จะได้เลือกใครบ้าง กกต.ต้องเปิดเผยตามที่เราได้มีข้อเรียกร้องมาแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับน้องๆและคนที่ไม่ได้สมัครเรายังช่วยกันได้อีกเยอะนะครับ อันดับแรกวันที่ 29 เราจะรู้รายชื่อผู้สมัครอย่างเป็นทางการที่ผ่านคุณสมบัติ น่าจะรู้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote แล้วก็ทางเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะครับ ทุกท่านช่วยกันได้ ช่วยพี่ๆทั้งหลายทำการบ้านได้ โดยการเข้าไปดูเข้าไปอ่าน สมมุติว่าพี่คนหนึ่งสมัครกลุ่มชาวนา เป็นไปได้ว่าเขาไม่สามารถไปทำการบ้านกลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้เพราะเขาไม่รู้จริงๆว่าคนนั้นเป็นใคร แต่ใครที่มีความรู้และอยู่ในวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีท่านเข้าไปทำการบ้านในกลุ่มตัวเองให้หน่อยว่ามีใครสมัครบ้าง คนไหนมันใช้ได้ คนไหนมันใช้ไม่ได้ อำเภอหนึ่งเนี่ยพวกเราเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยเราเข้าไปทำการบ้านทุกอำเภอไม่ได้ ใครอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนเข้าไปทำการบ้านในพื้นที่ตัวเองให้หน่อย ว่าผู้สมัครแต่ละคนคนไหนดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วช่วยกันบอกช่วยกันพูด ช่วยพี่ๆที่มีสิทธิ์เลือกที่ผ่านด่านสมัครเข้าไปแล้วเขาทำการบ้านกันหน่อยนะครับ 29 ทุกคนเปิดคอมพิวเตอร์แล้วเข้าไปดูกลุ่มที่ตัวเองน่าจะพอรู้ทำการบ้าน แล้วช่วยกันพูดนะครับ พูดบนฐานข้อเท็จจริงนะครับ ถ้าไปใส่ร้ายไปใส่ความใครอันนี้ติดคุกหมิ่นประมาทนะครับ ถ้าเรารู้ว่าใครจริงใครทำอะไรมาดีจริง ใครทำอะไรมาไม่ดีจริง เราแสดงความคิดเห็นได้ช่วยพี่ๆทำการบ้านนะครับ งานต่อมาคืองานสังเกตการณ์ในวันจริงนะครับ พี่ๆที่เข้าไปเลือกมีงานเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนอื่นที่ไม่ได้เข้าไปเลือกสามารถมีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์ได้ ตามระเบียบกกต.บอกว่า เราต้องส่งหนังสือขออนุญาตเป็นรายคนที่จะเข้าไปสังเกตการณ์ แต่กกต.ได้ประสานมาทางเครือข่ายพวกเราว่าเขาจะทำให้การสังเกตการณ์ง่ายกว่านั้น โดยมีการให้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับ คือไม่ต้องส่งหนังสือรายคน ใครอยากไปสังเกตการณ์ก็ติดตามว่าอำเภอตัวเองต้องสมัครยังไง แล้วไปลงทะเบียนล่วงหน้า ไม่ใช่ทุกอำเภอที่จะเปิดให้คนสังเกตการณ์ขึ้นอยู่กับสถานที่ว่าอำเภอไหนพร้อมนะครับ ถ้าท่านพร้อมที่จะช่วยกันไปสังเกตการณ์ไปดูกระบวนการในอำเภอไหนติดตามข่าวสารของอำเภอนั้นนะครับ ถ้าเขาเปิดให้ลงทะเบียนลงทะเบียน แล้ววันที่ 9 ไปสังเกตการณ์ ถ้าเขาไม่เปิดให้ลงทะเบียนสอบถามไป ยัง อำเภอของตัวเองนะครับ ส่งหนังสือไป ขออนุญาตเข้าไปดู แล้วไปดูกันให้เยอะที่สุด นะครับ พี่ๆที่ไปเลือกวันจริงเอามือถือเข้าไปไม่ได้ ห้ามส่งโพยนะครับ ประชาชนที่ไปดูเอามือถือเข้าไปดูได้นะครับแต่ห้ามส่งโพยเหมือนกันนะครับ แต่ไปดูได้ แล้วไปช่วยเป็นหูเป็นตาว่ามีกระบวนการอะไรถูกต้องหรือไม่ถูกต้องบ้างนะครับ สุดท้าย เรามีความเชื่อมั่นและมีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราอยากให้เว็บ cnet67.com กลับมา ทันทีที่กกต.ยืนยันว่าจะไม่อุทธรณ์ คำพิพากษาศาลปกครองเว็บ cnet67 จะเปิดข้อมูลอย่างเต็มที่ ทั้งหมดที่มี โดยขอเชิญพี่ๆที่เคยให้ข้อมูลกับเว็บไว้แล้วใครเปลี่ยนเช่นเมื่อก่อนบอกว่าจะลงอำเภอหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนอำเภอช่วยให้ข้อมูลใหม่ด้วยนะครับ พี่ๆที่สมัครเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับเว็บ cnet67.com ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ในวันนี้เลยนะครับ แล้วทันทีที่เราได้ความชัดเจนจากกกต.ว่า เราจะเดินหน้าไปสู่สนามสวตามปกติตามแนวคำพิพากษาศาลปกครอง วันนั้นเว็บ cnet67 จะเต็มไปด้วยข้อมูลผู้สมัคร ที่ให้ผู้สมัครเข้าไปทำการบ้าน ไปรู้จักกันไปรู้ประวัติของผู้สมัครคนอื่น ไปรู้แนวคิดไปรู้จุดยืนว่าผู้สมัครแต่ละคนจะเข้าไปทำหน้าที่สวอย่างไรนะครับ เว็บนี้จะเป็นพื้นที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำการบ้านแล้วก็ให้พี่ๆเดินลงสนามวันจริง 9 มิถุนาอย่างมั่นใจว่าพี่ๆจะไปออกเสียงให้กับใครที่คิดเหมือนหรือคิดต่างกับตัวเองหรือเปล่านะครับ ก็เนื้อหามีทั้งหมดประมาณเท่านี้นะครับ พูดไปแล้วก็ยาวกว่าที่คิดอยู่ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีคำถามสื่อมวลชนมีคำถามก็ขอเชิญนะครับ ถ้ากกต.ไม่ประกาศแต่สุดท้ายเขาไม่อุทธรณ์ หรือถ้า สุดท้ายเขาอุทธรณ์แล้วศาลปกครองสูงสุดก็ยืนตามศาลชั้นต้น มันต้องทำได้เลยมันต้องทำได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันต้องทำได้ตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่เดือนเมษาทำได้ตลอดนะครับ ทีนี้เราคาดเดาอนาคตไม่ได้ ทีนี้ถ้ากกต.ดันสมมติวันนี้นะครับพี่ท่านหนึ่งประกาศนโยบายเต็มที่ พรุ่งนี้กกต.ยื่นอุทธรณ์เดือนหน้าศาลปกครองสูงสุดบอกว่าเห็นด้วยกับกกต.ให้ระเบียบมีผลบังคับใช้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพี่เสี่ยงที่จะถูกตัดสิทธิ์นะครับเท่านั้นแหละทีนี้เราก็เดาอนาคตไม่ได้ถ้าเพื่อความชัวร์ ถ้าพี่มองเห็นอนาคตว่าจะเดินไปสู่ทางไกลเข้าประเทศเป็นสวได้ก็ พูดวันนี้มีความเสี่ยงประมาณสัก 10-15% ในความเห็นของผมนะครับแต่ถ้า พี่ พร้อมแล้วมีเรื่องอยากจะพูดมาก จะเทคความเสี่ยงอีก 85% ที่จะปลอดภัยก็สามารถพูดวันนี้ได้นะครับผู้สมัครแต่ละคนตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แต่ในฐานะที่เราเป็นแพลตฟอร์ม CNET67 เราก็จะต้องรอ 100% ก่อนเราถึงจะกลับมาครับ
เมื่อกี้พี่ถามถึง